ค่ะชื่อข้าวฟ่าง นางสาวปิยวดี พฤฒิสารอายุ 21 ปีค่ะ อยู่ในสังกัดทีมสิงห์ ELF MASTER MEAT ค่ะ คุณพ่อเป็นนักแข่งรถอยู่แล้วค่ะ แล้ว ตอนเด็กก็ไปสนามไปดูคุณพ่อแข่งอยู่ตลอดค่ะ ก็เลยเหมือนคลุกคลีอยู่ในวงการนี้มาตั้งแต่เด็กค่ะ รู้สึกว่าพอมาเล่นกีฬานี้แล้วมัน ไม่ได้รู้สึกเบื่อ หรือเวลาที่หยุดไปก็ยังอยากกลับมาเล่นกีฬานี้อยู่ค่ะ ยังอยากกลับมาซ้อม ยังอยากกลับมาแข่ง อยากอยู่กับความเร็วตลอดค่ะ ตอนนั้นพ่อให้น้องเริ่มลองซ้อมลองหัดขับ เพื่อจะไปแข่งก่อนค่ะ แล้วเห็นก็เลยอยากลองบ้าง เลยขอ พ่อแข่งบ้าง พ่อก็เลยให้แข่งค่ะ รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกว่า จะปล่อยคลัตช์แล้วดับไหม นั้นเป็นช่วงโควิดพอดีค่ะ ทุกอย่างมันล็อกดาวน์เหมือนอยู่บ้านเฉยๆ แล้วก็มีพี่คนนึงเข้ามาชวนค่ะ พี่เขาเคยแข่งมอเตอร์ไซค์มาก่อน แล้วเขา เปลี่ยนไปขับรถยนต์ เขาเลยมาชวนให้ลองแบบไปขับรถยนต์ดู พอไปลองขับแล้วมันก็รู้สึกว่าก็ท้าทายดี อยากลอง ก็เลยได้ลองขับค่ะ แล้วก็ บวกกับที่พ่อกลัวเจ็บด้วย เพราะว่า เป็นผู้หญิงแล้วแข่งมอเตอร์ไซค์มันค่อนข้างอันตรายค่ะ พอขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วมาขับรถยนต์ มันต่างกันเยอะเลยอะแบบเหมือนมอเตอร์ไซค์เราอยู่บนคล่อมอยู่บนมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมทุกอย่างลมหรืออะไรทุกอย่างมันปะทะเข้ามาที่ตัวเราเต็มๆแต่พอเป็นขับรถยนต์อะเรานั่งอยู่ในเบาะอยู่ในรถ ข้างรอบตัวเรามันเป็น roll bar เป็นอะไรเงี้ยมันร้อนมันอบมันไม่ได้รู้สึกเร็วเหมือนตอนเราขับมอเตอร์ไซค์ค่ะ ในส่วนตัวไม่ได้รู้สึกว่ามันยากนะ ถ้าเรา มีความพยายาม ความมุ่งมั่น ความอดทนมากพอเราก็สามารถชนะหรือว่า สู้กับผู้ชายได้ค่ะ ตอนนั้นที่สนามพีระที่พัทยาค่ะ มัน ฝนตกแล้วรถคันหน้าเครื่องระเบิด แล้วมันมีน้ำมันรั่วลงแท็ก ตอนนั้นน่ะเห็นรถจอดอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหม ก็เลย เลือกที่จะขับแบบฝั่งขวา เพราะแบบเพื่อจะได้เลี่ยง น้ำมันหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า ก็ดันขับไปทับน้ำมันพอดี แล้วมันทำให้แบบว่าลื่นรถฉกเข้ากำแพงไปเลยค่ะ ตอนนั้นชนแล้วทำให้ไหปลาร้าข้างขวาหัก ค่ะ ตอนนั้นก็พยายามแก้อาการรถแล้วนะ แบบว่าเพื่อไม่ให้มันเข้าข้างหน้า แต่มันก็ไม่ทันอะมันเป็นจังหวะเสี้ยววินาทีจริงๆ ก็เลยแบบว่าไม่ทันรู้สึกอะไรเลย มันชนเข้าไปเลยค่ะ
มันไม่มีเวลาให้รู้สึกเลยอะ
ใช่ สภาพจิตใจตอนนั้นค่อนข้างแย่มากๆเลยค่ะ รู้สึกนอยสุดๆ แต่ก็ ใช้เวลาไม่นาน หายก่อนที่ร่างกายจะหายด้วยซ้ำ ตอนนั้นก็ พักฟื้นอยู่บ้าน อยู่กับพ่อแม่กับน้องกับครอบครัวอะไรเงี้ย เหมือนเขาก็ ช่วยในระดับหนึ่งอะ แรกๆก็รู้สึกกลัวสนามฝนนะคะ เพราะว่ามัน เหมือนมันแบบว่าจำฝังใจเลยอะ แต่พอเหมือนยังไงมันก็ต้องแข่งอะ เพราะว่าเป็นนักแข่งอะมันเลือกสนามเลือกรถ อะไรเองไม่ได้อยู่แล้ว มันเลือกไม่ได้หรอกว่าจะแข่งสนามแห้งหรือสนามเปียก แต่ว่า ก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ ก็น่าจะเป็นที่บางแสนเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าในตอนนั้นมันแบบว่า ค่อนข้างกดดันด้วยอะเพราะว่ามันเป็นสนามที่จังหวัดบ้านเรา แล้วมันก็แบบมีทั้งเพื่อน มีทั้ง อาจารย์ มีทั้งครอบครัวทุกๆคนไปเชียร์ และสนามตอนนั้นก็ ยากด้วยค่ะ ที่บางแสนมัน ทั้งลื่น ทั้งทราย ทั้งร้อน ทุกๆอย่างมันมีแรงกดดัน แต่ว่าพอมันชนะมาได้มันรู้สึกภูมิใจที่แบบว่าตัวเองสามารถ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคหรือแรงกดดันต่างๆได้ค่ะ วงการมอเตอร์สปอร์ตรู้สึกว่ามันไม่ได้ มีคนสนใจมากขนาดเท่าตอนนี้ ก่อนหน้านี้มันเหมือนเป็นกีฬาที่แบบเล่นเฉพาะกลุ่มมันไม่ได้แพร่หลายมากในประเทศไทยอะค่ะ เพราะว่าเหมือนตอนนี้มัน เริ่มมีรายการใหญ่ๆมาจัดที่บ้านเรา MotoGP หรือจะมี F1 หรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้ตอนนี้มีคนเข้ามาสนใจ ในวงการนี้เพิ่มมากขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ รู้สึกเสียดาย มันน่าจะมีการจัดต่อไป เพราะว่า ถ้าเทียบกับการที่เราต้องซื้อตั๋วเครื่องบินหรือว่าจองที่พักอะไรไปดูที่ต่างประเทศอย่างเงี้ย มันน่าจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงกว่า ที่เราขับรถไปดูที่บุรีรัมย์ที่บ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ มัน ทำให้ เศรษฐกิจในบ้านเรามันดีขึ้นด้วย ก็อยากแข่งไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อยากเป็นแชมป์ในทุกๆรุ่นที่ลงแข่ง ก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยได้ลองสัมผัสหรือว่าเข้ามา ดูในการแข่งรถหรือในกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะคะ ก็อยากให้ลองเปิดใจเข้ามา ดูค่ะ เพราะว่ามัน ถ้าได้ลองแล้วได้ลองดูได้ลองขับ ก็จะหลงรักในกีฬานี้ค่ะ ฝากติดตามผลงานส่วนตัวของหนูด้วยนะคะ ทางเพจ Racing Family ค่ะ หรือ IG ค่ะ _PYWD ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ